สวัสดีค่ะ เรามารับฟังนิยายเรื่องสั้นสไตล์พื้นบ้านกันดีกว่านะคะ นิยายเรื่องสั้นเรื่องนี้ก็มีอยู่ว่า มีผู้ชายที่มีอายุสูงวัยคนหนึ่ง เขาชอบเลี้ยงวัวมากค่ะ เรื่องราวของผู้ชายคนนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง และเขาทำยังไง ถึงได้มัดใจสาวที่อ่อนกว่าเขาราวยี่สิบปี เรามาเข้าเรื่องฟังกันเลยค่ะ วานี เมื่อสามวันก่อน พี่ยังเห็นตาลุงคนนั้นมาซื้อน้ำแข็งอยู่เลยนะ เขามาซื้อที่ร้านค้า ร้านนี้ทุกวันเลยแหละ วานีว่าไหม อืม เหรอจ๊ะพี่ วานีไม่ได้สังเกตนะจ๊ะ วีนาพูดอยู่กับน้องสาวในขณะที่เขาทั้งสองคนกำลังนั่งกินข้าวอยู่ เผอิญว่าบ้านของวีนา แล้วก็วานี อยู่บ้านข้างๆกันกับร้านค้า ร้านสะดวกซื้อที่ลุงคนนั้นได้มาซื้อน้ำแข็งค่ะ ลุงคนนั้นก็ชอบมาซื้อน้ำแข็งอยู่ที่นี่เป็นประจำ แต่ด้วยดูลักษณะท่าทางของลุงแกแล้ว แกน่าจะทำงานที่ดีกว่านี้ เพราะเวลาแกแต่งตัวใส่แบบไหน จะใส่เสื้อผ้าสไตล์ยังไง แกก็ดูหล่อแล้วก็หน้าอ่อน ดูเท่ไปหมด จนวีนาชอบมองแกตลอดเวลาเวลาแกมาซื้อน้ำแข็งค่ะ ว่าพี่วีนา แกอาจจะชอบกินน้ำแข็ง น้ำเย็นๆก็ได้นะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนจัดน่ะ แล้ววันนี้แกก็คงจะมาสายๆน่นละมั้ง เนาะ วานี วานีคิดว่าเขาก็คงจะยุ่งอยู่แต่กับวัวนั่นแหละจ้ะ ตอนเช้าเขารีบเอาวัวไปปล่อยกินหญ้าที่ทุ่งนากว้างนู่นน่ะ วัวของเขาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ วานี ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะพี่ ได้ยินแต่คนอื่นๆที่เขาไปเลี้ยงวัวด้วยกันกับแก เขามาพูดว่าวัวของคุณลุงอ่ะ มีตั้ง ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวเลยนะจ๊ะ โหย ถ้างั้นลุงคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยนะสิ ใช่จ้ะ พี่วีนา แกค่อนข้างจะมีฐานะร่ำรวยมากเลยนะ อืม จริง วัวเยอะขนาดเนี้ย แกเลี้ยงคนเดียว แกเลี้ยงไหวเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่วีนา รู้แต่ว่าแกชอบตัดหญ้าให้วัวกินทุกวันเลยนะ อ้าวทำไมหรอ พี่ว่าเขาเลี้ยงวัวออกจะสบายดีออก แค่เอาไปปล่อยให้มันกินหญ้าตามสบาย แค่นี้ก็เลี้ยงได้แล้ว โธ่พี่ อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะจ๊ะ คนเลี้ยงวัวเขาจะตามใจวัวเขาตลอด กลัววัวเขาไม่อิ่มน่ะ อันนี้พี่วีนาต้องไปถามแล้วแหละ ว่าเขาเลี้ยงวัวยังไง ถึง ยี่สิบสามสิบ ตัว เขาทำไมเอาตัวรอดได้ พี่ยังไม่มีโอกาสได้เจอกับลุงเขาเลยน่ะ อืม เอาไว้พี่เจอแล้วค่อยถามลุงเองก็แล้วกันนะจ๊ะ ว่าลุงเลี้ยงวัวยังไง ได้จ้ะ วานีมองดูหน้าพี่สาว ดูตอนนั้นพี่สาวยิ้มเยิ้มอย่างชื่นใจ เหมือนพี่สาวตัวเองจะดีอกดีใจกับลุง ลุงคนนั้นมากๆ วานีทั้งส่ายหน้าแล้วก็รีบกินข้าวให้อิ่ม ก่อนที่เธอจะไปทำอย่างอื่น ส่วนวีนาที่อินไปกับความคิดของเธอ ทั้งกินทั้งคิดอะไรเพลินๆ เหมือนตอนนี้เธอได้ส่งกำลังใจไปให้ลุงคนนั้นซะแล้ว เธอได้อยู่ในโลกส่วนตัวของเธอ นั่งเหม่อใจลอยแล้วก็ยิ้มไปคนเดียว วีนากับวานีต่างคนต่างก็มีความคิดต่างกันมาก นิสัยก็ต่างกัน และต่างคนก็ให้อิสระซึ่งกันและกัน ไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวกันค่ะ ถึงแม้ว่าพวกเธอจะเป็นพี่น้องฝาแฝดกันก็ตาม บ้านของวีนาแล้วก็วานีเป็นบ้านชั้นเดียว เล็กๆ กระทัดรัด อยู่เป็นครอบครัวเล็กๆที่อบอุ่น พ่อกับแม่ของพวกเธอ ได้ทำอาชีพรับจ้างทั่วไปตามหมู่บ้าน ตอนเย็นๆ พ่อกับแม่ของพวกเธอถึงจะกลับมาบ้านอีกครั้ง สองพี่น้องคู่นี้ไม่ถนัดในเรื่องทำอาชีพรับจ้างเหมือนพ่อกับแม่ เพราะพวกเธอไม่ชอบอากาศที่ร้อนจัด เลยทำให้พวกเธอไม่ชอบ และก็เลือกที่จะอยู่ที่บ้านมากกว่า เพื่อรอพ่อกับแม่กลับมา พ่อมีชื่อว่าผัน แม่มีชื่อว่าวาใจ พ่อกับแม่ของพวกเธอรักกันมาก ทำอะไรก็ทำด้วยกัน พ่อผันเป็นผู้นำของครอบครัวตลอด ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ตามแต่ ด้วยความที่ลูกสาวทั้งสองคนถูกเลี้ยงดูตามใจมาตั้งแต่เด็ก และเป็นลูกสาว เป็นฝาแฝดที่สวย มีแต่คนรักสวยรักงามกันทั้งคู่เลยค่ะ ไม่เคยทำงานที่หนัก อยู่แต่บ้าน มีอะไรก็กิน กินแบบเรียบง่าย สบายสบาย พ่อผันกับแม่วาใจ ไม่อยากให้ลูกลำบากเหมือนตัวเอง และความหวังของพ่อกับแม่ ก็อยากจะให้ลูกฝาแฝดทั้งสองคน ได้สบายกันทั้งคู่ค่ะ ตอนนี้ลูกๆฝาแฝดทั้งสองสาวก็ได้โตเป็นสาววัยใสแล้ว ทั้งสองคนเรียนจบม หก กันทั้งคู่ ตอนนี้พวกเธอยังไม่ได้เรียนต่อ เพราะพวกเธอกำลังรอโอกาสดีๆ ที่พ่อกับแม่สรรหามาให้ ด้วยลูกๆเรียนพร้อมกัน พ่อกับแม่ของพวกเธอกำลังหาเงิน แต่ด้วยความรู้น้อยที่พ่อกับแม่มี เลยทำให้หาเงินล่าช้า ถึงจะได้น้อย แต่ก็ได้มาด้วยหยาดเหงื่อ น้ำพักน้ำแรงของพ่อกับแม่ของพวกเธอค่ะ วิธีการหาเงินไม่เหมือนกัน เลยทำให้พ่อกับแม่ของพวกเธอ หาเงินไม่ทันส่งพวกเธอเรียน พวกเธอจึงจำเป็นต้องหยุดเรียนไว้ก่อน ครอบครัวของพวกเธอก็ค่อนข้างที่จะขาดแคลนเรื่องทรัพย์สินเงินทอง จะว่าไปแล้ว ในใจของวีนา ผู้เป็นลูกสาวคนโต ก็ไม่อยากเรียนต่อเลยค่ะ แค่เธอจบม หก เธอก็เห็นว่าเธอเรียนจบสูงแล้ว และอีกอย่างเธอก็อยากจะให้น้องสาวเรียนต่อซะมากกว่า เพื่อที่จะได้แบ่งเบาภาระพ่อกับแม่ ให้สบายมากขึ้นกว่านี้ค่ะ วีนาอยากให้น้องสาวเรียนคนเดียวและมีอนาคตที่ดี เธอเสียสละให้น้องเรียนต่อค่ะ วีนาหลังจากที่กินข้าวอิ่มแล้ว เธอก็ชอบที่จะมานอนเล่นที่เปหน้าบ้านเหมือนเคย ซึ่งบ้านของเธอเป็นหมู่บ้านที่เนินสูง ซึ่งมองไปไกลๆก็จะเป็นวิว เป็นลานกว้าง ทั้งทุ่งนา ทั้งฝูงวัว ทั้งวิวภูเขาที่คนอื่นๆ เขานำวัวไปเลี้ยง เห็นพอลิบลี่ โดยเฉพาะวัวของลุงที่นำวัวไปเลี้ยง ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวได้ค่ะ ลุงคนที่ว่านี้ก็มีชื่อว่าลุงเอี่ยมค่ะ ลุงเอี่ยมในวัย สี่สิบเก้า ปี ถือว่าอายุปูนนี้ยังไม่แก่เท่าไหร่เลยนะคะ ในสายตาคนบางคนก็มองว่าอายุเท่านี้กำลังพอดีเลยค่ะ วีนานอนรับลมเย็นๆ หลังจากที่กินข้าวเช้าอิ่ม เธอเผลอหลับไปสักพักใหญ่ๆ จนกระทั่งเสียงรถมอเตอร์ไซค์ที่คุ้นหู ขับตรงมาที่เธอนอนอยู่ใต้ร่มไม้ที่หน้าบ้านค่ะ ซึ่งวีนาก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะเป็นรถของคุณลุงเอี่ยมนี่เองค่ะ วีนาทำอะไรนอนสบายจังเลย ลุงชักจะอิจฉาหนูแล้วล่ะสิเนี่ย ลุงเอี่ยมทำท่าพูดแซวเธอเล่นๆในขณะแววตาของลุงนั้นได้มองไปทั่วบริเวณบ้าน อ้าวลุงเอี่ยมนี่เองเหรอจ๊ะ หนูว่าแล้วทำไมเสียงรถคุ้นๆหูหนูจัง ก็ลุงนี่แหละหนูวีนา ว่าแต่หนูน่ะสบายจังเลยนะ ก็หนูไม่มีอะไรทำนี่จ๊ะลุงได้แต่กินแล้วก็นอนอย่างนี้แหละ คนยังไม่มีการมีงานทำมันก็เป็นอย่างนี้แหละจ้ะลุง มันก็เป็นเรื่องสบายธรรมดา อ๋อ ว่าแต่ลุงมาทำอะไรที่นี่เหรอจ๊ะ ลุงมาหาพ่อหนูน่ะ พ่อของหนูอยู่หรือเปล่า พ่อกับแม่ไม่อยู่หรอกจ้ะลุงออกไปรับจ้างตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้ก็มีแต่หนูแล้วก็วานีลุงมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ลุงก็ว่าจะมาขอยืมเครื่องตัดหญ้าพ่อเองนั่นแหละพอดีเครื่องตัดหญ้าลุงน่ะมันพังกำลังเอาไปซ่อมให้ช่างเขาซ่อมอยู่น่ะเมื่อไหร่จะเสร็จก็ไม่รู้ ลุงก็เร่งให้เขาซ่อมให้ลุง ให้ได้เร็วๆอยู่เนี่ย เออเครื่องตัดหญ้าของพ่อของหนูน่ะก็อยู่ข้างในบ้านนะจ๊ะลุงถ้าลุงไม่รีบตอนเย็นๆค่อยมาเอากับคุณพ่อก็ได้นะจ๊ะ จริงๆแล้วน่ะ ลุงก็ไม่รีบหรอกนะแต่ว่าวัวของลุงน่ะมันร้องอยู่ตลอดเวลาเลย เหมือนมันรู้สึกว่ามันจะกินหญ้าไม่อิ่มน่ะ ลุงก็เลยอดจะเป็นห่วงท้องของวัวลุงไม่ได้ ลุงคิดว่ามันไม่อิ่มน่ะ ลุงก็เลยอยากจะได้เครื่องตัดหญ้า ไปตัดหญ้าให้วัวของลุงกิน เพื่อช่วยให้มันกินให้อิ่มๆผ่านพ้นผ่านวันไปก็เท่านั้นเองแหละ สงสารมันน่ะ อ้าวแล้วหญ้าที่ทุ่งนากว้างมันไม่มีหรอกเหรอจ๊ะลุง โอ้ยมันจะเอาที่ไหนมาเกิดทันล่ะ หนูวีนาก็วัวมันกินทุกวันทุกวัน เออก็จริงนะจ๊ะลุง จริงๆแล้วน่ะวีนาก็ให้ลุงอ่ะยืมเครื่องตัดหญ้าไปก็ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยบอกพ่อก็ได้ว่าลุงมายืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอามาส่งพ่อกันแล้วกันนะจ๊ะลุง ได้จ้ะไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องอ่ะเครื่องตัดหญ้าลุงเอามาส่งพ่อเองอยู่แล้วแหละ จ้ะลุงเออวีนาได้ยินมาว่าวัวของคุณลุงมีตั้ง ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวเลยเหรอจ๊ะ ใช่จ้ะ วัวของลุงมี ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวจริงๆนั่นแหละ ถ้าเอาจริงๆอะนะ ก็สามสิบตัวนั่นแหละ หญ้าของลุงที่ปลูกไว้ก็ไม่พอให้มันกินหรอก ทุกวันนี้ลุงต้องปลูกแล้วก็ไปเช่าสวนคนอื่นๆเขาปลูกหญ้าเพิ่มอีกน่ะ มันก็อยู่ห่างไกลกันมาก กว่าลุงจะไปตัดและไปขนมาให้มันกินก็ใช้เวลาเป็นวันสองวันเลยแหละ บางครั้งก็ไม่ถึงวัน บางครั้งก็ใช้เวลาไป สองถึงสามชั่วโมงต่อวัน ลุงก็คิดว่ามันก็หนักอยู่นะสำหรับลุงน่ะ แค่หนูฟังนี้มันก็เป็นงานหนักแล้วล่ะจ้ะลุง ขนหญ้าให้วัวกินทุกวัน เหนื่อยตายเลยนะลุงนะ ทั้งลำบากอยู่แบบเนี้ย ลุงไหวเหรอจ๊ะ ไม่ไหวก็ต้องไหวนะจ๊ะ หนูวีนาเอ้ย ลุงก็อยากมี แล้วก็อยากมีวัวเยอะๆ เวลาขายจะได้เงินเยอะๆยังไงล่ะ ก็จริงของลุงว่านะจ๊ะ เวลาขายก็ได้เงินเยอะ พอเห็นเงินก็มีกำลังใจใช่ไหมจ๊ะลุง ใช่จ้ะ นี่ลุงก็เริ่มจะเลี้ยงดูวัวคนเดียวไม่ไหวแล้วแหละ เพราะวัวของลุงออกลูกแต่ละปี ออกตั้งหลายแม่ ได้ทีปีละสิบตัว หาคนมาเลี้ยงดูแลช่วยอยู่เนี่ย ลุงชักจะไม่ไหวซะแล้ว ใครกันน่าจะมาช่วยลุงได้บ้าง วีนาสงสัยว่าผู้หญิงที่จะเข้ามาเป็นแม่บ้านให้กับลุงนี่ ต้องใจรักวัวเหมือนกันกับลุงนั่นแหละจ้ะ ถึงจะอยู่กับลุงได้ ลุงก็ว่าอย่างนั้นแหละ หนูวีนา แต่ลุงอ่ะ คงปล่อยให้เขาไปลำบากกับลุงไม่ได้หรอก ลุงสงสารเขาน่ะ ถ้าลุงมีเมีย มีแม่บ้านที่ดี ลุงจะให้เขาอยู่แต่บ้าน คอยทำกับข้าวไว้ให้ลุงกินก็พอ แล้วลุงก็จะขายวัวออกทั้งหมด และก็จะใช้ชีวิตบ้านปลายที่เหลือ อยู่กับเขายังไงล่ะ อยู่อย่างมีความสุขไปเลย อยากจะไปเที่ยวไหน อยากจะไปทำอะไร ก็ไปกัน จ้ะลุง วีนาน่ะเข้าใจลุงแล้วนะจ๊ะ แล้ววีนาก็ขอให้คุณลุงน่ะ เจอผู้หญิงคนนั้นเร็วๆนะจ๊ะ เดี๋ยวหนูไปเอาเครื่องตัดหญ้ามาให้ลุงก่อนนะ หลังจากที่วีนากับลุงเอี่ยมได้พูดคุยกันสักพัก ก็ทำให้วีนารู้แล้วว่า ลุงเอี่ยมคนนี้ดูท่าทาง จะรวยไม่ธรรมดาจริงๆ เธออมยิ้มเบาๆ พร้อมกับแววตาของลุงเอี่ยม ได้มองดูเธอตลอดเวลาเหมือนกันค่ะ วีนาคิดอยู่ในใจและคิดมาตลอดว่า เธออยากมีใครสักคนที่เลี้ยงดูแลเธอได้ และคนคนนั้นต้องพร้อมไปด้วย เงินทองและไม่ทำให้เธอลำบาก พร้อมไปด้วยความรับผิดชอบ เป็นผู้ใหญ่พอที่จะเลี้ยงดูเธอได้ เหมือนดังพ่อกับแม่ของเธอที่หวังไว้ วานีผู้เป็นน้องสาว เธอก็แอบได้ยินลุงเอี่ยม คุยกับพี่สาวของเธอในขณะที่วานีอยู่ข้างในบ้าน ทำให้เธอรู้สึกว่า กลัวพี่สาวจะแอบหลงรักกับลุงคนนี้จริงๆ คนที่มีอายุสูงวัยรุ่นราวพ่อของเธอค่ะ แต่วานีก็เลือกที่จะเงียบและเก็บความรู้สึกตัวเองเอาไว้คนเดียวค่ะ ชีวิตต่างคนต่างเลือกเส้นทางเดินเองได้ เธอคิดแบบนี้ค่ะ เมื่อวีนาได้เอาเครื่องตัดหญ้าออกมาให้กับลุงเอี่ยมแล้ว เดี๋ยววีนาจะบอกพ่อให้เองนะจ๊ะลุง ว่าลุงมายืมเครื่องตัดหญ้าไปตัดหญ้าให้วัวกินนะจ๊ะ จ้า ลุงขอบใจหนูมากนะ ที่อุตส่าห์ให้ลุงยืมเครื่องตัดหญ้าน่ะ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะลุง ลุงเอี่ยมก็เป็นคนกันเองอยู่แล้วนี่จ๊ะ ถ้างั้นลุงไปก่อนนะนะ จ้ะลุง ลุงเอี่ยมยิ้มอย่างชื่นมื่น เมื่อได้เครื่องตัดหญ้าไปแล้ว แกหวังว่าวีนาคงเห็นความพยายามของแกมากๆ พอตกมาตอนเย็น พ่อผันกับแม่วาใจ ได้เลิกงานกลับมาที่บ้านแล้ว วีนาและวานีช่วยกันทำงานบ้าน หุงหาอาหารให้พ่อกับแม่ของเธอ กินอย่างอร็ดอร่อยค่ะ พร้อมกับวีนาได้เล่าเรื่องของลุงเอี่ยม ให้พ่อตัวเองฟัง เมื่อตอนกลางวัน วีนา พ่อไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะลูกที่ลุงเอี่ยมน่ะ มายืมเครื่องตัดหญ้าของเรา ก็ให้แกยืมไปเถอะ จ้ะพ่อ เออ วัวของลุงเอี่ยมน่ะ มีตั้งสามสิบตัวไม่ใช่เหรอลูก ทำไมแกไม่ขายออก พ่อไม่เข้าใจแกเหมือนกัน พ่อก็เห็นแกเลี้ยงวัวอยู่คนเดียว อย่างนี้มานานหลายปีแล้วนะลูก ตั้งแต่ภรรยาของแกเสียไปน่ะ แกยังใช้ชีวิตเดิมๆ ลุงเอี่ยมนี่ ยังไงยังไง ก็ยังไงเหมือนเดิมนะ คนขยัน ยังไงก็อย่างนั้น ลุงเอี่ยมคนนี้น่ะ ช่างมีความอดทนและมุ่งมานะจริงๆ เคยใช้ชีวิตยังไง ก็ใช้ชีวิตอย่างนั้น ไม่เคยเปลี่ยนเลย พ่อละยอมใจแกจริงๆ จ้าพ่อ เห็นลุงเอี่ยมบอกว่าถ้าแกมีเมียใหม่ แกจะขายวัวออกไปให้หมดทุกตัวเลยนะจ๊ะพ่อ มันก็แค่คำพูดของลุงเอี่ยมลูกเอ้ย อย่าไปเชื่ออะไรลุงเขามากนัก คนเราเคยใช้ชีวิตยังไง ก็ใช้อย่างนั้นเหมือนเดิมนั่นแหละ จะผันตัวไปทำอย่างอื่น ก็เป็นเรื่องยากอยู่นะ เพราะว่าลุงเอี่ยมน่ะ ใจรักวัวจะตาย ถึงวัวแกไม่มีแล้ว แกก็จะไปซื้อมาเลี้ยงใหม่อยู่วันยันค่ำ คนเคยเลี้ยงวัว อดไม่ได้หรอก ถ้างั้นแกจะอยู่กับวัวได้เหรอลูก วัวตั้งสามสิบตัวแน่ หลังจากที่พ่อผันได้พูดเรื่องของลุงเอี่ยมจบแล้ว วีนาก็นั่งเงียบฟังพ่อพูดจนจบ จากนั้นเธอก็ตั้งใจกินข้าวไม่พูดจาอะไรเลยค่ะ แม่วาใจมองดูลูกสาวคนโต ออกด้วยแววตาของเธอนั้นบ่งบอกไปหมดแล้วว่า วีนารู้สึกดีกับลุงเอี่ยมคนนี้จริงๆ แค่คำพูดของลุงเอี่ยมก็ทำให้วีนาคิดไปไกลแล้ว ส่วนวานีผู้เป็นน้องสาวก็กินข้าวนั่งเงียบ ทั้งมองดูพี่สาวตัวเองอยู่เหมือนกัน กับแม่วาใจ แม่วาใจกับวานีมองหน้ากัน แล้วก็ส่ายหน้าเบาๆ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ กลัวว่าพ่อผันจะได้ยิน และรับรู้ถึงความรู้สึกของวีนาลูกสาวคนโตค่ะ วีนารีบกินข้าวให้อิ่ม แล้วเดินตรงไปที่ห้องนอนของตัวเอง เธอปิดประตูเงียบค่ะ พอวันต่อมา วีนาก็มานอนอยู่ที่เปลหน้าบ้านเหมือนเดิม แต่มานอนในวันนี้ดูจิตใจของเธอนั้นจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เธอรู้สึกหวั่นไหวกระวนกระวายใจ คิดเห็นแต่เรื่องเมื่อวานนี้ที่เธอได้คุยกับลุงเอี่ยม จนกระทั่งลุงเอี่ยมได้เอาเครื่องตัดหญ้ามาคืนให้กับพ่อของเธออีกครั้งค่ะ แต่ในวันนี้พ่อของเธอก็ไม่อยู่เหมือนกัน ก็มีแต่วีนาที่นอนเปลอยู่หน้าบ้านเหมือนเคยค่ะ ลุงเอาเครื่องตัดหญ้ามาคืนพ่อผันแล้วนะวีนา เครื่องตัดหญ้า เครื่องของพ่อของเองเนี่ย ตัดดีจริงๆ ใบมีดคมกริบ ดีกว่าเครื่องของลุงอีกนะเนี่ย ก็ใช่สิจ๊ะลุง ก็เครื่องของพ่อหนูอ่ะ ยังใหม่อยู่เลยนะจ๊ะ แล้วเครื่องตัดหญ้าของลุงน่ะ ใช้ได้แล้วเหรอจ๊ะ ทำไมถึงรีบเอามาคืนจัง เครื่องตัดหญ้าของลุงน่ะ ซ่อมเสร็จแล้วละ ลุงก็เหลือแต่ขาดคนช่วยก็เท่านั้นเอง ช่วยตัดหญ้าเหรอจ๊ะลุง เปล่าหรอกหนูวีนา ก็ช่วยเรื่องเติมน้ำมันเครื่อง ตัดหญ้านี่แหละ ทุกวันนี้น่ะน้ำมันมันแพง ลุงเติมวันละสองร้อยก็ไม่พอตัด การลงทุนของลุงน่ะเยอะมากเลยนะ เห็นว่าอย่างนี้ เลี้ยงวัว มีแต่ลงทุนเหมือนกันนะหนูวีนา ในใจของวีนาก็คิดอยากจะไปช่วยคุณลุงอยู่นะจ๊ะ แต่วีนาคงจะช่วยเรื่องเติมน้ำมันให้ไม่ได้หรอกจ้ะ เพราะว่าวีนายังไม่มีค่าจ้างอะไรเลย วีนาก็ได้แต่จะช่วยลุงได้ก็ได้ขนแต่หญ้าให้วัวกินนั่นแหละจ้ะ โอ้ยลุงก็พูดเล่นไปอย่างนั้นแหละ ลุงไม่ให้หนูไปทำช่วยหรอก ลุงรู้ว่ามันลำบาก จ้ะลุง หนูก็รู้อยู่แก่ใจของหนูอยู่แล้ว ว่าหนูน่ะ กลัววัวมากเลยนะจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอก ขอบใจหนูวีนามากนะ ที่คิดอยากจะไปช่วยลุงน่ะ เอาไว้ให้ลุงขายวัวก่อน แล้วค่อยมาช่วยลุงทำอย่างอื่นก็ได้ วีนาเมื่อได้ยินลุงเอี่ยมพูดออกมาแบบนี้ เหมือนให้ความหวังเธอ เธอก็เริ่มมีความรู้สึกดีๆ กลับมาอีกครั้ง ด้วยวัยของเธอยังอยู่ในวัยสาว วัยใสๆ การเข้าใจและสิ่งที่เธอได้ยิน วีนา ก็คิดว่ามันจะเป็นจริงขึ้นมาสักวันค่ะ ความฝันของเธออยู่แค่เอื้อมเองนะคะ เรือนร่างอันบอบบางร่างเล็ก ใบหน้าขาวนวลผ่อง นอนยิ้มอยู่ที่เปลนอนตลอดทั้งวันที่หน้าบ้านของเธอ กับคำพูดของลุงเอี่ยม อยู่กับความฝันของเธอนั่นเองค่ะ เมื่อลุงเอี่ยมได้เดินเข้ามา หอบกอบโกย เอาต้นหญ้าไปให้วัวกินค่ะสำหรับนิยายเรื่องสั้นนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดนิยายเรื่องสั้นๆ เรื่องใหม่ๆในคลิปหน้า ขอให้ผู้รับฟังทุกท่าน ฟังแล้วก็ขอให้มีความสุขด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ